สวัสดีครับวันนี้ทีมงานโรชีเดินทางมาถึงบ้านสะพานหินนะครับตำบลโป่งนกอำเภอเทศสธิดาจังหวัดชัยภูมินะครับมาพบกับเกษตรกรอีกท่านหนึ่งนะครับที่ใช้พีแพนโฟชีแล้วประสบผลสําเร็จตามสโลแกนของบริษัทก็คือลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจริงนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่แนะนําตัวกับท่านผู้ชมได้ครับผมชื่อนายสุพลผาสุ พี่ปลูกมันเป็นอาชีพเลยครับผมพันอะไรมันสำลังเจ็ดฟองครับผมเมื่อก่อนเนี้ยพี่ขุดมันมาเนี่ยค่าเฉลี่ยผลผลิตได้ไร่ละกี่ตันครับห้าตันครับเต็มที่แล้วสมัยก่อนเนี้ยนะห้าตันใช้ปุ๋ยเยอะไหมเยอะครับเฉลี่ยไร่หนึ่งกี่ลูกครับไร่ละลูกครับเฉลี่ยไร่ละลูกเลยนะครับในพื้นที่30ไร่ของพี่เนี่ยพี่เห็นโฆษณาโฟีจากโทรศัพท์ก็เลยสั่งซื้อมาใช้ครับผมนะครับมาลอง30ไร่เลยไหมครับลองแค่5าไร่ครับ ห้าไล่ <pled S 1> <ป palette. S 2> พี่วิธีการใช้พี่ใช้ยังไงครับก็ช้อนนี่ครับเอาช้อนเนี้ยนะครับตักผสมต่อน้ํา20ลิตรฉีดเลยนะครับแล้วก่อนปลูกพี่มีการบํารุงท่อนพันธุ์ยังไงไหมครับเอาตัวนี้เราแช่ครับกับโฟทีก็คือเอาโฟทีแช่ครับผสมน้ำเอาท่อนพันธุ์ตัดแล้วแช่เลยแช่นานไหมครับพี่ ประมาณ10นาทีอ๋อ <Wow. S 2> ประมาณ10นาทีแล้วก็เอาไปปลูกตามปกติครับผมหลังจากฉีดไปแล้วกี่วันมันถึงดูว่ามันแตกต่างอะแค่นาทีเดียวครับที่ผมสังเกตที่เห็นนะครับครับผมฉีดแล้วคอยหลังหันกลับมานี้คนละเรื่องเลยเหรอรมันเป็นยังไงฮะอาการใบมันยังไงใบมันจะเขียวแล้วก็ใบมันจะออก เงาเงาครับสวยแผดดูสมบูรณ์ครับแล้วพอพี่เอาโฟทีมาฉีดแล้วเนี่ยพี่ใช้ปุ๋ยเยอะไหมครับไม่ใช่ครับใช้กับตัวนี้ใช้แค่คู่นี้เองนะครับครับผมเห็นทราบว่าแปลงทดลอง5้าไร่ของพี่เนี่ยพี่ขุดมันก่อนที่จะครบอายุใช่ไหมครับครับผมเพราะอะไรพี่ถึงขุดก่อนนะครับพี่กลัวมันเน่ากลัวเน่าับเพราะว่าปีที่ผ่านมานนี้ฝนมันเยอะครับกลัวว่าเน่าก็เลยขุด อ๋อตอนนั้นอายุกี่เดือนนึ่งขุด6เดือนเนี่ยครับ6เดือนแล้วขุดมาได้น้ำหนักเท่าไหร่ครับที่ขุดใล้แรกอ่ะได้แค่17ตันห้<ถ>า,<ถ>าไล่ทั้งหมดนั้นผลรวมทั้งหมดได้กี่ตันนะแ4สตันครับ84ตันครับ สวยใหญ่กว่าเดิมไหมครับใหญ่กว่าเดิมครับแล้วค่าแป้งล่ะครับได้เท่าไรครับ29กับ3กคิที่ขุดมาทั้งหมดเนี่ยเจอปัญหาเรื่องหัวเน่าไหมไม่มีครับคนเล่าก็มีเหรอครับเอาแล้วแปลงอื่นที่เหลืออีก20่สกว่าไรที่ไม่ฉีดล่ะครับโคมจะเน่าครับโคมจะเปื่อยไปเลยโอ้โหน่าเสียดายเนาะฝากอะไรกับท่านผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่งครับอยากให้ชาวไร่ใช้พุทธีถ้าถ้ามัน ถ้าฉีดแล้วมันมันจะไม่เน่าโคนก็จะไม่เน่าก่อนผมยังไม่ได้ใช้ก็ไม่ดีผมไปขีดทีแรกภายใน,นหนึ่งนาทีมันผมจะเปลี่ยนหมดเลยเขอมาดูมันผมเต็มไม่รู้เพาะว่าเอาปุ๋ยอะไรไปฉีดผมบอกว่าโพธีอยากได้แบบผมก่าสั่งโพธีมาฉีดรายได้เพิ่มขึ้นไหมครับเพิ่มครับมีความสุขเพิ่มขึ้นไหมครับนี่ครับ นะครับครอบครัวก็มีความสุขเพิ่มมากขึ้นรายได้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ขุดก่อนครบกําหนดด้วยเพื่อหน,นีหนีปัญหาหัวเน่านะครับยังได้ผลผลิตมากขนาดนี้ถ้าปลูกมันแล้วไม่มีปัญหาอื่นเลยจนครบอายุผมว่าน่าจะได้เกินกว่านี้ไหมครับครับโอเคครับวันนี้ทีมงานโฟร์ทีขออนุญาตลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ